นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องคบกับแฟนที่เป็นคนญี่ปุ่นมา2ปีแต่เขากลับไม่ได้รักเรามากจะปรับใจยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าขอกำลังใจเดินหน้าต่อไปหน่อยได้ไหมคะตอนนี้เสียศูนย์ไปเลยค่ะเรามีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นเราคุยกันมา1ปีก่อนตกลงเป็นแฟนกันตอนนั้นเขาทำงานที่มาเลเซีย1ปีทำงานที่สิงคโปร์2ปีแล้วก็กลับมาอยู่ที่ไทยด้วยกันเกือบๆ2ปีแล้วค่ะทุกอย่างมันดีมากเลยค่ะเขาใจดีดูแลเราดีมากเราคิดเลยนะคะว่าคนคนนี้เราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันเขาก็บอกว่าเขาทำงานที่ไทยไม่มีแพลนกลับไป เราเคยถามนะคะว่าถ้าวันหนึ่งพ่อแม่เขาไม่ชอบเราจะทำยังไงเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะเขาโตแล้วแฟนอายุ42ปีส่วนเราอายุ27ปีเราถามเช็คทุกอย่างให้แน่ใจว่าเราไปต่อกันได้แต่มาวันนี้เราถามเขาว่าเขาอยากแต่งงานกับเราไหมเขากลับเงียบเราเลยถามว่าแต่งไม่ได้เหรอเขาบอกว่าพ่อแม่เขาอยากให้แต่งงานกับคนญี่ปุ่นด้วยกันมากกว่าถ้างั้นเขาก็ต้องกลับไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วในหัวเรามีแต่คำถามว่าทำไมเราผิดอะไรนักหนาความรักที่มีให้กันและกันมันไม่พอหรอสู้ไปด้วยกันไม่ได้หรอเราไม่เข้าใจสักนิดเลยว่าทำไมทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วเราก็เข้าใจว่าเราต้องปล่อยเขาไป แต่มันยากเหลือเกินค่ะเราอยู่ด้วยกันที่ไทยแต่เขาต้องไปแต่งงานกับคนญี่ปุ่นสักวันถ้าเราไม่เลิกกันคงเป็นได้แค่เมียน้อยในชีวิตเขาเขาคงรักเราไม่มากพอทุกอย่างมาเลยจบลงแบบนี้เมื่อเรื่องราวนี้ผมเชื่อว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกๆคนที่กำลังคบกับคนต่างชาติรวมไปถึงคบกับคนที่แน่นอนเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราคบกับคนนี้เราจะได้แต่งงานหรือเปล่าไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีผมว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นจุด keyword ของชีวิตของเราแต่มันเป็นจุดที่ทำให้เราได้ฉุกคิดว่าบางครั้งคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่แสนดีคนที่เขาทำดีกับเราทุกๆอย่างเขาอาจจะไม่รักเราขนาดนั้นก็ได้เขาอาจจะทำเป็นเหมือนหน้าที่ของเขาผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวเองตราบใดที่เรายังไม่เคยเห็นมุม dark คนอื่นและตราบใดที่เรายังไม่เคยเห็นสิ่งที่ทำให้เขาเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงเนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะยังตอบได้ยากว่าเขาจะรักเราจริงๆหรือเปล่าผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อมีพบก็ต้องมีจากมันเป็นเรื่องของสัจธรรมบนโลกใบนี้แต่สิ่งที่เราทำได้ดีแล้วนั่นก็คือทำดีที่สุดในณโมเมนต์นั้นๆแค่นั้นพอและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนนั่นก็คือเราไม่เว้นต้องไปทำอะไรทุกๆอย่างบนโลกใบนี้อย่าพยายามไปฉุดดึงรั้งใครเราพูดคุยเจรจาตกลงกันว่าโอเคหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อไป เห็นเจตนาของเขาเห็นความตั้งใจของเขาเขาอาจจะรับรู้ถึงความรู้สึกของเรานั่นแหละเพียงแต่มันอาจจะยากที่เขากำลังจะสื่อให้กับเรารับรู้ว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์สุดท้ายในชีวิตของเราทั้งคู่ซึ่งแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่ไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ตามมาถึงจุดอิ่มตัวนั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับว่านี่ถึงจุดอิ่มตัวแล้วแต่ละความสัมพันธ์นั้นไม่เหมือนกันอยู่ที่เรารับมือจัดการแล้วก็เล็งเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความรู้สึกดีๆและความทรงจำที่ดีที่เราทำร่วมกันมานี่แหละจะจดจำไปจนกระทั่งเราสูญสิ้นชีวิตไป แต่ขอให้เราเข้าใจและตระหนักรู้ว่าทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสมอไม่มีข้อยกเว้นใดๆเลยการคิดโทษตัวเองและโทษโลกใบนี้ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้จริงจงมองว่านี่คือประสบการณ์อันล้ำค่าและความทรงจำที่ดีสืบไป ผมว่าเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรามันมาย้ำเตือนเราว่าเรากำลังหลงและอินกับภาพเหตุการณ์หนึ่งจนเกินพอดีทำให้เราไม่รับรู้ความเป็นจริงว่าโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยอะไร อะไรอยู่เบื้องหลังของความคิดของการกระทำของเราและคำพูดในแต่ละวันเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งนี้มันมีสัญญาณที่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกเพียงเราเพิกเฉยมันผมเชื่อว่าคนที่ยังไม่อยากแต่งงานกับเราเขาแสดงออกชัดเจนอยู่แล้วว่าเขายังไม่อยากแต่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะเป็นคนต่างชาติเป็นผู้ชายประเภทใดก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องชัดเจนนั่นที่สุดก็คือเขาไม่อยากแต่งงานกับเราผมไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ชายที่อยากแต่งงานกับผู้หญิงต้องเป็นผู้ชายแบบไหนแต่ผมกล้าบอกได้ว่าผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงคือเป็นผู้ชายที่พร้อมในทุกๆอย่างพร้อมเรื่องของการรับภาระความรับผิดชอบและเรื่องของการเงินมีหลายครั้งที่เราอาจจะหลงลืมไปว่าคนที่พร้อมแต่งงานเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่รักเราแค่นั้นพอแน่นอนอาจจะมีคนเหล่านี้อยู่แต่ผมเชื่อว่าในยุคสมัยนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเราจึงต้องประเมินอะไรที่สูงกว่าเดิมอย่าประเมินต่ำกว่าเดิมอย่างเด็ดขาดเพื่อให้เราเล็งเห็นว่าโอกาสที่ทำให้เราได้แต่งงานกับคนคนนี้เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการแต่งงานจริงๆผมเชื่อว่าเราต้องโฟกัสไปเลยว่าอยากหาคู่ชีวิตที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกันนี่ยังเป็นเหตุผลว่าเราก็ต้องเสาะแสวงหาคนเหล่านั้นด้วยใจจริงชีวิตไม่มีสมการตายตัวที่จะต้องคุยกันก่อน1ปีแล้วค่อยคบหากันอีก2ปีแล้วก็จึงแต่งงานกันคิดง่ายๆผู้ชายคนหนึ่งโสดมานานถึงอายุเท่านี้เป็นเพราะอะไร ผมเชื่อว่าอายุผู้ชายเนี่ยมันมีส่วนที่ทำให้เราต้องประเมินว่าคนอายุ40อัพเนี่ยเขาต้องการแต่งงานจริงๆหรือเปล่าความรู้สึกนี้เขาไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยตั้งแต่30ปีเลยเหรอลองถามอย่างแน่วแน่และมั่นคงว่าคนคนหนึ่งถ้าเกิดอยากแต่งงานทำไมเขาถึงปล่อยเวลาเป็น10 ปีเขาไม่เจอคนที่ใช่เลยเหรอระหว่าง42ปีที่เขาใช้ชีวิตมาเขาผ่านใครมาบ้างเขาพบเจอผู้คนมากมายแค่ไหน และเขาได้เคยลงใจหรือลงหลักปักฐานกับใครบ้างหรือเปล่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้กลับไปสู่อดีตของเขาอีกครั้งหนึ่งเช็คปมปัญหาชีวิตเช็คความคิดของเขาว่าเขาเนี่ยพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อยากจะมีครอบครัวจริงๆไหมอยากมีลูกบ้างหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันกลับย้ำเตือนเราว่านี่คือโอกาสทั้งหมดเลยที่มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอยากแต่งงานกับเราแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคำตอบมันคลุมเครือเขากลับกลายเป็นคนที่อยากอยู่คนเดียวเขามองว่าการมีลูกมีครอบครัวเป็นภาระนี่แหละอาจจะเป็นสัญญาณที่อันตรายสำหรับคนที่ต้องการอยากแต่งงานเมื่อไหร่ก็ตามให้เราเข้าใจแบบนี้เราต้องปรับเปลี่ยนแผนอย่างเร่งด่วนอย่าพยายามทู่ซี้ดึงดันไปต่อเพราะมันยากจริงๆที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งที่เขาดีแสนดีแต่ยังไงแล้วเขาก็ไม่ตอบโจทย์ชีวิตในระยะยาวของเรา เราต้องสังเกตให้ดีๆอย่าเอาแบบแผนหรือว่าสมการในความรักมาตัดสินในเรื่องของการแต่งงานอย่างเด็ดขาดเช็คเป้าหมายของตัวเองและเดินตามนั้นหากเราลองคิดทบทวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกคนจะมีเหตุผลในการใช้ชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้นเราสิ่งนั้นเป็นชุดความรู้เพิ่มเนินต่อไป สังเกตให้มากเข้าไว้ในตอนคบหากัน เมื่อไหร่ก็ตามให้เราเช็คประวัติเช็คอดีตรวมถึงเช็คปมปัญหาชีวิตเราก็ต้องประเมินด้วยความเป็นจริงอย่าอคติอย่างเด็ดขาดถ้าเกิดสมมติเขาดีมากโอเคแล้วเขาไม่ยอมแต่งงานกับเราเราโอเคไหมวันหนึ่งที่คนที่แสนดีเลิกกับเราไปกลับประเทศของเขากลับไปสู่บ้านเกิดภูมิลำเนาของเขาที่เขาอยากที่จะเป็นไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เล็งเห็นว่าบางครั้งในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการเลือกจริงๆแต่อย่างน้อยที่สุดเรารู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนี่เป็นจุด keyword ที่สำคัญยิ่งถ้าเราต้องการชีวิตคู่เราก็ต้องหาชีวิตคู่ถ้าเราต้องการคนที่แสนดีก็หาคนที่แสนดีอย่าเอามารวมกันเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นต้องการคนที่แสนดีต้องการคนที่อยากแต่งงานกับเราต้องการคนที่รักเราจริงไม่เจ้าชู้เราขอเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วชีวิตเนี่ยอาจจะขอเพียงได้แค่หนึ่งอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่าเราต้องการคนแบบไหนที่จะอยู่คู่กับเราทั้งชีวิตในข้อเดียวเท่านั้นถ้าเราขอได้นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญยิ่งในการเข้าใจชีวิตสุดท้ายนี้ทุกเรื่องราวกำลังจะมาบอกเราว่าเราควรเผื่อใจเอาไว้ด้วยไม่มากก็น้อยเนื่องด้วยการที่เราไม่เผื่อใจเลยและคาดหวังอย่างสุดหัวใจทั้งที่แฟนเรายังไม่รับปากอะไรเลยทั้งนั้น นี่เป็นเหตุผลที่ผมอยากให้ทุกคนลองปรับแล้วก็แก้ไขตรงนี้ดูนั่นก็คือถ้าเราถามแฟนเราแฟนเราไม่เคยรับปากอย่าคิดเอาเองไม่ว่าจะเป็นการมโนเองคิดเองเออเองอะไรก็แล้วแต่อย่าพยายามทำแบบนั้นถึงแม้ชีวิตของเราจะไม่ได้มีความสุขมากมายแต่อย่างน้อยสุดเราอยู่กับปัจจุบันได้ไหมเราเรียนรู้ในชีวิตว่าวันนี้เราควรทำอะไรมากที่สุดเราควรที่จะเข้าใจแฟนเราเข้าใจความสัมพันธ์ของเราว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะไม่ดีที่สุดอย่าคาดหวังอะไรที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ลองประเมินคนจากความเป็นจริงอย่าประเมินคนคนนั้นจากความรู้สึกของเราเองแล้วเราก็จะเรียนรู้ว่าคนเรามีดีมีเสียไม่เหมือนกันคนที่แสนดีเขาอาจจะอยากอยู่เป็นโสดในความหมายก็คือก็อาจจะคบกับเราโดยที่เขาไม่อยากจดทะเบียนอะไรส่วนคนที่อยากแต่งงานเขาอาจจะอยากผูกมัดเราอยากครอบครองเราแน่นอนอิสรภาพของเราก็จะลดหายลงไป เรายอมรับได้หรือเปล่าถ้ารับได้ลุยเลยไม่ว่าทางไหนก็ตามมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ไม่เหมือนกันเราต้องเลือกทางที่เรารับไหวและก็เลยเรียนรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เราตัดสินใจแบบนี้แล้วขอให้เราเคารพตัวเองเคารพการตัดสินใจของสิ่งที่เราเลือกเดินนี่แหละจึงเป็นชีวิตที่สุขสมบูรณ์และเราก็จะมีความสุขในการเดินทางนี้ในหนทางอันไกลโพ้นต่อไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ